ง
ใครให้หมูเด้งหนูอ่ะ
พี่
จริงเหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะคะ เธอเมื่อคืนทัวร์ลงพี่ยิว เพราะว่าพี่ยิวเต้นกับพี่นกแล้วคนบอกว่า พี่เจนนี่ไม่หึงอะค่ะ คนที่เขาไม่รู้ว่า
แม่คะ
พี่นกเป็นพี่สาวพี่ยิว
ต่อไปแล้วทางนี้เพื่อการตกแต่ง
อ๋อโอเค
เพชรฟ้าแต่งหน้าที่แก้มแม่
เดี๋ยวเราไปเลือกเครื่องสำอางด้วยกันนะวันนี้
ได้ค่ะ
แล้วพี่นกคือพี่สาวแล้วก็เป็นเจ้าสาว โอ้ย ตลกมาก คือการที่เราจะติใครสักคนอะเรา
แต่ยูเยอะนะ แต่ยูทาทาตรงนี้ด้วยแต่ยูทา
ต้องมีข้อมูลก่อน
ทาด้วย นี่
งงมาก แม่สวยไหม
สวยมาก
ที่สุดหรือเปล่า
ฮัลโหล
จริงแล้วแต่ละคนคือ พี่เจนนี่ไปไหนคะ ทำแบบนี้พี่เจนนี่โอเคเหรอคะ อะไรเงี้ย คือ อีปล่อยบ้านก็ได้แต่บางทีมันแบบอ๋อ เธออีด่าใครเธออีตีใครเธอต้องเช็คก่อนว่าเขาเป็นอะไรกัน ซึ่งแหลกว่างานแต่งพี่นกเมื่อพี่นกเป็นเจ้าสาวคลิปก็ลงโครมครามเธอโยนโพดไปรักโพดเธอก็รู้แล้วว่านั่นคือผีสาวเขา นี่เธอแคบด่าไว้ก่อนเดี๋ยวด่าไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวขึ้นรถเครื่องไม่ทัน
ใช่อยู่ไหนแล้ว
ด่าคนอื่นดีไหมลูก
ไม่ดีค่ะ ไม่พี่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
หนูจะเอาอะไรคะ
อันที่ อันแดงๆก็ได้
อันนี้เหรอคะ
คนไหนค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแดงๆเอาแดงๆเอาแดงๆค่ะ
พูดดีๆค่ะ อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อสีแดง อันเล็กใช่ไหมลูก
ใช่
เอาค่ะ เอาเอ๊ะแป้วขาหยิบให้หน่อยมันหล่นละ พี่ตีหยิบให้หน่อยลูก ท้องกี่วีคแล้ว 33ค่ะ
ฟรีโววาวี ฟรีโววาวี อายุแต่งหน้าเป็นแดนเซอร์สวยๆแบบแม่
ขอบคุณค่ะ แม่เป็นแดนเซอร์ พี่บีค่ะ เอากล้องลงนิดนึงลูก
ก็เป็นนักร้อง
ไม่เห็นน้อง เป็นแดนเซอร์สวยๆแบบแม่เหรอคะ
แล้วก็เป็นนักร้องก็เต้นไปด้วย
อายุอยากเป็นนักร้องหรืออยากเป็นแดนเซอร์ล่ะ
เป็นนักร้องเต้น
ทำได้ไหม
ได้
ทำไมเมื่อคืนตอนน้าแอมร้องเพลงถึงนั่งนิ่งแบบนั้นล่ะลูก
เพราะว่า เดี๋ยวยูหาพี่ผีไม่เจอไอ้ความนั่งนิ่ง
หรอ
ได้ค่ะ
แล้วความเป็นจริงคือเต้นได้ไหม
เที่ยวได้ปวดขา
ไม่ได้ปวดขา อ๋อหนาแปลอยู่ไหนนี่ ความเป็นจริงคือไม่ได้ปวดขา แล้วพอมาถึงห้องเป็นยังไงคะ
สวยจริงๆ
อืมจำนั้น
ก็ยังไม่มัดผม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็มาแต่งหน้าก่อนกับพี่ๆ
อืม แต่งหน้าเสร็จแล้วจะทำอะไรคะ
แล้วเดี๋ยวไปมัดผม
ได้ค่ะอ๋อนี่ไงวิ ยูยูเปิดคอร์สสอนแต่งหน้าไหมคะ สอนไหม
แม่อยากเปิดอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่เปิดคอร์สสอนนะถามดูว่าใครจะเรียนบ้างแม่เปิดให้ถามดูถ้ายูเปิดคอร์สใครจะเรียนบ้างคะถามดู
ใครเปิดก็จะเรียนมากคะ
ยูจะสอนค่ะ
ไม่ใช่สอนค่ะ
ไหนลองหันไปสอนสิ
แม่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้อ่ะ เดี๋ยว ไหนดำเมื่อกี้
บอกพี่ๆว่าสีดำเนี่ยทาที่หน้าได้ไหม ยูมีพี่คอมเมนต์บอกว่าพี่ไม่มีตังค์
แม่คะ
ค่ะ
แต่อันนี้อ่ะยูจะที่หน้าใหม่นะแต่เดี๋ยวมันมีจะเปิดคลิปด้วยยูจะแต่ยูจะทาอันนี้ที่จมูกด้วยแล้วก็ทาตรงนี้ทาตรงนี้
เดี๋ยวมามิจะบอกว่าพี่ไม่มีตังค์บอกให้พี่ไปทำงานนะยูขาพี่บอกว่าพี่ไม่มีตังค์
อันนี้ตังให้พี่ๆไปทำงานอ่ะ
ให้ไม่เอาตังค์ <laughs> ไม่ต้องบอกพี่ไปทำงานเองสิลูก ใครไม่มีตังค์ต้องทำงานค่ะเนี่ยมันยูยูก็นั่งทำงานเนี่ยเดี๋ยวยูก็ต้องขายส้ม บอกเลยลูก ยูค่ะพี่บอกว่าพี่ไม่มีตังค์
ทำงานเลยค่ะ
ถูกต้องเอาหันไปพูดดังๆพี่บอกพี่ไม่มีตังค์ค่ะ อาแป้วยกผมข้างหลัง
ทำงานเลยค่ะ
ค่ะ อย่าให้โดนชุด
แม่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวยูจะแต่งหน้าเป็นสตียูให้สวยๆไปก่อน
แล้วก็แม่ทำผมให้นะ หรือว่าพี่เมย์ทำ
พี่เมย์ทำ
พี่เมย์ทำสวยนะ ป้านกไปไหนคะเนี่ย
ป้านก ไปนอนค่ะ
งานสนุกมากเสียดายเจนนี่ปิดไลฟ์สดไว้เจนนี่รู้สึกว่าคนเขาเริ่มดื่มแล้วไง กลัวแบบใครหลุดอะไรเงี้ยจริงๆยังอยู่ได้นะไม่ติดแต่ว่าเบื่อดราม่าไงบางที พอว่าเริ่มดื่มกันได้ปะเนี่ยเดี๋ยวคนจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะดราม่า
อ๋ออยู่นี่เองคิดว่าหายไปไหน
อืม
แต่ยูทำนี้ใหม่
เป็นงานราชการด้วยใช่ ซึ่งเราก็จะแบบ ดีแล้วแหละตีลงไล่
ได้หน่อยยูอยากให้แม่กอดยู
กอดอยู่นี่ไงลูก
แม่ขา
ขา
ตายูขาวมาก
ไม่ให้แม่กอดอยู่แล้วจะให้แม่กอดลูกแมวที่ไหนล่ะ
มันก็ขอลูกแม่กับยูไง
แล้วยูอยากเลี้ยงอะไรนะคะมาบอกพี่ๆหน่อยพี่ๆมองไม่เห็น
แรงเลี้ยงแมว
จะให้แมวชื่ออะไรคะลูก
แมวชื่อ แบบนี้ค่ะ
ตอนแรกอะเจนนี่ว่าจะมาส่งยูจินเข้านอนแล้วเจนนี่จะออกไปใหม่แต่ว่าคิดไปคิดมา อยู่กับยูจินดีกว่าเอ็นดู ลูกหมาจุ๊ดๆไง แล้วลูกหมาจุ๊ดๆเนี่ย ขายของได้ไหมลูก แม่ขอขายองุ่นได้ไหมไม่อยากลดราคาองุ่น
ได้สิ
จริงนะ ทุกคนพี่บีขอน้ำ2แก้วขอองุ่นหน่อยค่ะ โทรศัพท์อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวจะลดราคาองุ่นแบบโปรงานแต่งให้ แม่บ้าน4ค่ะ มีสต็อกแค่500ถุงด้วยนะ แรงมาก
เอ้าดูอะไรได้กัน
องุ่น
ของคน
กดก่อน ไม่เป็นไร เอา60ซองไปเลยดีกว่า สวัสดี 12,000 คนค่ะ
แม่คะ
จ๋า
สิ่งที่สวยๆอ่ะ ป้าสวยๆอยู่ไหน
พี่เมย์
ทุกคน
เดี๋ยวพี่เมย์ยกเอง
เอาไปเลย400ถ้วนองุ่น60ซอง มาขอใหญ่ ได้ 500 คนนะ
แม่คะ อันนี้อะไรอ่ะ
เขียนใต้ตาแบบนี้ ได้แค่400ถ้วนและก็500คนเท่านั้น เป็นรสใหม่ค่ะ เหมือนส้มทุกอย่างแต่เป็นรสใหม่ มีวิตามินเหมือนส้มเลยกินแล้วก็จะเป็นภูมิคุ้มกัน สิวผิวสุขภาพนะคะ ได้แค่500ถุง อุ้ยกดได้285 โอ้ my god มันได้285ทุกคนจะได้2รสชาติแบบนี้ใน1ห่อเขียว30ม่วง30วิตามิน 1,000 มิลลิกรัมต่อ1ซอง ใครนอนน้อยพักผ่อนน้อยภูมิตกหน้ามีรอยทรงรอยสิว หน้าแห้งผิวไม่ดี60ซองนะคะไม่ใช่50ซองอุ้ยตะกร้าฮอตมาก แรงมากขออนุญาตชงให้ดูค่ะ อันนี้สีม่วง อันนี้สีเขียว ทุกคนจะได้2รสชาติแบบนี้เลย
ไหนน้องยูอ่ะ
ยูยูอยู่ไหนเขาบอก
ง่ายอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าสต็อกขึ้นหมดคือหมดนะคะอันนี้เขียว ดู เขียวก็จะอร่อยแบบองุ่นเขียวเลยแล้วก็ม่วงก็จะอร่อยแบบองุ่นม่วงใครไม่เคยทานอาหารเสริม
แม่หา ขอทำดำๆที่เชื้อตรงนี้ค่ะ
ได้ค่ะม่วงจะมีความหวานแบบองุ่นเคียวโฮเลยเธอซื้อหนึ่งแต่ว่าได้2รสชาติแล้วก็ราคาที่ขึ้นนะคะเป็นราคาสำหรับ60ซองได้2สีแบบนี้ห่อใหญ่ซัมโบ้เบลเลอร์เทอร์แบบนี้500ฮอตแล้วเอา999บวกปิดเลย
แม่สวย
แม่สวยเหรอขอบคุณค่ะ ลูกก็สวยมากค่ะ
ยังไม่ทาลิปเลย
อ๋อใช่ยังไม่สวยค่ะ999บวกมาจบเลย จบเลย องุ่นถูกมากองุ่นถูกจริงๆองุ่นถูกจริงๆเธอฉันมีโปรหนึ่งที่ฉันอยากจะให้สำหรับคนที่อยากซื้อสตรอเบอรี่ห่อใหญ่แล้วก็ฉันจะแถมส้ม ซื้อสตรอเบอรี่ห่อใหญ่แล้วก็ฉันจะแถมส้ม ใหญ่ ส้มห่อใหญ่แถมสตรอเบอรี่ห่อใหญ่แต่ว่าให้แค่100บ้านนะ เคเปล่า องุ่นยังกดได้จนถึง999บวก มา ซื้อสตรอเบอรี่ห่อใหญ่ได้ส้มห่อใหญ่ได้ทั้งหมด120ซองกินได้4เดือนแต่100คน เท่านั้น100คนเท่านั้น ปกติห่อหนึ่ง790 2ห่อ1,580 790ไม่ต้องจ่าย เอาไปเลย700ถ้วน ได้ไป2ห่อใหญ่
แม่เนี่ย ไม่ใช่อันนี้
สวยค่ะ
อันนี้
ใช้ได้ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือ เขียนใต้ตาตรงนี้
ยูเขียนแล้ว
ได้ค่ะ เปิดโปรนี้แค่100บ้านนะคะ ซื้อส้มห่อใหญ่ให้สตรอเบอรี่ห่อใหญ่แบบนี้ไปเลย ได้ทั้งหมด120ซองกินได้4เดือนกดได้600เลิศค่ะ ได้แค่100คนนะคะ ใครทันใครได้3ห่อหน่อย อุ๊ย3ห่อเล็ก อ๋อ3ห่อเล็กยังไม่มีตะกร้า เดี๋ยวพี่ดูให้
แม่
ค่ะ
ไหนไหนน้องว่าไงแล้ว
อะไรนะลูก อายุ51ทานได้ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
หมดหรือยัง ให้แค่100 บ้าน
แม่นี้อันนี้
อะไรลูก เขียนนาดำๆค่ะ ไม่เอาเดี๋ยวยุ้ยตลก
ไม่เอายูตาที่ขีคิ้ว
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่คิ้วค่ะ เธอเหลือ30บ้านสุดท้าย มีใครรับไหม 30บ้านสุดท้าย
แม่ยังไม่ทาเลย
แม่ทานแล้วไง มัสคาร่า30บ้านสุดท้าย
แม่นี้อะไรอ่ะ
จึง อะไรนะคะ
นี่ แม่นี้อะไรอ่ะ
ไหน อันนี้คือเขียนใต้ตาเหมือนกัน องุ่นกดได้ไม่ถึง300คูปอง อู้ใช่ใช่องุ่นนะคะ เมื่อกี้เปิดไปแล้วใครเพิ่งเข้ามานะคะ ขอพันบ้านองุ่นวันนี้ขอพันบ้าน ห่อใหญ่ขอพันบ้านเลย อุ้ย700บ้านแล้ว เธอรีบจิ้มก่อนราคาเปลี่ยนนะ ถ้าราคาเปลี่ยนมันจะเด้งกลับเป็น300กว่ามั้ง หรือว่า400
แม่มันหมุนไม่ได้อ่ะ
มันหมดแล้ว คนท้องไม่แนะนำค่ะ
แม่คะปิดฝาด้วย
บอกพี่ๆซื้อองุ่นก่อน
ไม่มีเชื่องหมดเลยนะคะ
พูดทำไม
อันนี้ พี่ขาเรื่องหมดเลยนะคะ แม่ขานี่อะไรอ่ะ
ปัดคิ้ว
ปลาคิ้ว
สวยไหม แพ้อาหารทะเลทานได้ค่ะ ของเราไม่ใช่คอลลาเจน ไม่มีสารสกัดจากปลาหรืออาหารทะเลใดๆทั้งสิ้น นะคะ ตอนนี้องุ่นคือถ้าใครเพิ่งเข้ามานะคะ เจนนี่แนะนำให้กดองุ่นได้ถึง 999 บวกนะ องุ่นวันนี้ขอพันบ้านนะคะ 3ห่อเล็กมีตะกร้าไหมหรอ ไม่เคยมีเนาะ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ได้ไหม มีแต่ตะกร้า3ห่อใหญ่
300
อุ้ยบี มีแต่3ห่อเล็ก มี3เอ้ย มีแต่3ห่อใหญ่
คนหน้าตลก
ทานวันละซองเดียวพี่ เพราะว่าวิตามินของเราให้เยอะแล้ว ถ้าพี่อยากเฟรชสดชื่นนะคะ
อุ้ยสวย
หน้าใสผิวดี กดได้เลย อ่ะ ขออีก 40,000 แล้วอีก 40,000 ยอดแตกแล้ว สวัสดีค่ะ ขอโปร3ห่อใหญ่ว้าย
ไหนขาวเมื่อกี้แล้ว
3ห่อใหญ่พันถ้วนได้ไหม10 คน
แม่ขาวอยู่ไหน
เอาอะไรลูก
ขาว
อันไหนอ่ะ
อันที่ขาวอ่ะอยู่ไหนแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ขาวที่อยู่ ที่ตาตรงไหนกับแก้ม
อ๋อ ไม่รู้ให้ไหม
ไหน
มันหล่นหรือเปล่าที่เป็นรองพื้นใช่ไหม
รองพื้น
นี่ไง
พอดีหาไม่เจอ ไหว้ปลุกใครเนี่ย ของใครอ่ะ
ของแม่เอง อุ้ย800บ้านแล้วองุ่น800บ้านพี่ๆจ๋าองุ่น800บ้านแล้วจ้า
ใช่ลืมทาจมูก
สูตรเดียวกับส้มค่ะต่างกันที่รสชาติอันนี้จะเป็นรสองุ่น อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องรสชาติของเรานี่เราจึ้งอยู่แล้วแล้วแม่เสียบที่หนีบผมให้หน่อย2 ขวบยังไม่แนะนำนะคะ2 ขวบทานข้าวทานผักผลไม้ให้แบบดีไปก่อน แล้วก็หมด ราคาจะเด้งกลับพี่ๆอยากลองทานองุ่นไหมจิ้มเลยเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าใครทานส้มจนเบื่อหรือว่า อยากลองเปลี่ยนรสก็แนะนำให้มากดองุ่นได้เลย นะจ๊ะขอส้ม30ซองหน่อยได้พี่บีขึ้นตะกร้าส้ม30ซองมาเลยนะ
ให้ซาลิฟแล้ว
ค่ะทาพี่บีดู เอามาค่ะ ขึ้นตะกร้าก่อนนะ
เห็นแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้วส้ม30ซองใครจะรับ เอาไป258บาท อ่ะ258ขึ้นราคาไว้ให้258ถ้าใครกดได้ถูกกว่านั้นแสดงว่ามีคูปองบางคนบอกว่าทำไมกดได้ถูกกว่าที่เจนนี่พูดตลอดเพราะว่าคูปอง TikTok จะเข้าไม่เหมือนกันแต่ละช่องก็ได้บางช่องก็ไม่ได้
ให้ถือได้
เห็นไหม จบได้195 30ซองไม่ถึง200แล้ว195นี้จะอยู่แค่แป๊บเดียวมันมาแค่บ่ายโมงตรง
เมมปะอันนั้นนะ
ฟังนะ ส้ม195บาทเดี๋ยวหมด จริง ได้แป๊บเดียว ได้แป๊บเดียว
มี60ซองไหมคะ มีค่ะ อยู่ตะกร้าที่3เลยแม่
ไม่ใช่อันนั้น ตะกร้าคู่น้องบี
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่มให้ค่ะ
อันนั้น
เพิ่ม
60ซองของเหลือน้อยอ่ะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเพิ่ม
เบาหวานทานได้ไหมคะ
เบาหวานปรึกษาหมอดู
อะไรคะ หนีบผมแบบที่หนีบแบบหนีบให้ตรงหรือว่าหนีบแบบม้วนๆคะ
บีบตรง 60 ซองรอก่อนนะคะขอเช็คสต็อกก่อนตอนนี้เอา30 ซองไปก่อนเพราะว่ากดได้ไม่ถึง 200ได้ไม่ถึง200นะคะ195
เอามาแม่
บาทตรงเนี้ยคูปองจะมาแค่บ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมง 15แหละน่าจะหมด เพราะฉะนั้นซื้อได้ซื้อเลยเข้ามาดูน้องยูจินทานตอนท้องว่างดีที่สุดค่ะหลังอาหาร30 นาทีก็ได้ก่อนอาหาร30 นาทีก็ได้หรือตื่นมาแล้วทานเลยก็ได้ ทิชชู่เปียกไหมลูก
ไม่เอาค่ะ
สวยจัง โลด195พี่เจนจริง สั่งแล้วรอสินค้ามาถึงขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะเธอจะรู้สึกวันเธอกินน้ำส้มจากตอนน้ำส้มคั้น มันจะไม่รู้สึกเหมือนกินวิตามินมันจะไม่รู้สึกเหมือนกินยามันจะรู้สึกเหมือนกินน้ำส้มคั้นมันสดชื่นมากยิ่งเธอใส่น้ำแข็งมันได้แรงอกมากตอนที่ก่อนฉันจะท้องอ่ะจำได้ไหมฉันกินกับส้มตำอ่ะและฉันใส่น้ำแข็งกันคือเป็นอะไรที่ OMG มาก อร่อยมาก จริงจัง
ไม่มี
แม่ก็แบบว่าหนูหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปขอป้านกใหม่นะ ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ อร่อยมากตั้งแต่ทานมาอร่อยจริงชายเจนนี่ชอบกินของร้อย ทำไม่ร้อยฉันก็ไม่รู้อีกค่ายปรือกินปรือกันฉันเองไม่กินนึกออกปะ
แม่คะนี่อะไรอ่ะ
หืม
นี่อะไรอ่ะ
มีฮาลาลไหมคะกำลังทำเรื่องขอแล้วนะคะ
แม่คะนี่อะไรอ่ะ
แม่ขอเปิดดูนะ ปัดคิ้ว
ปัดแล้วแม่ยังไม่ปัด
ความดันสูงปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
แม่ลืมปัด
ขอโทษค่ะลูก
รสสตรอเบอรี่อร่อยม
ไม่ใช่ ปัดตรงนี
อันนั้นมันมัส
าก
้
คาร่าอันนี้คิ้วมัสคาร่าต้องสีดำลูก
คนท้องยังไม่แนะนำนะคะ
ไม่ใช่มันแบบนี้
โอเคอ่ะ เก็บนะคะ
มีโรคประจำตัวแนะนำปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
195 บาท 30 ซองรีบจิ้มก่อนคูปองหมดจ้า
แม่คะ แม่นี่อะไรอ่ะแม่นี่อะไร
คิ้ว
จริงเหรอไปขอเปิดดูสิ
ได้ ลิลลี่อยู่บ้านลิลลี่ค่ะอยู่ไม่ไกลกันค่ะ อยู่บ้านลิลลี่ไม่ไกลกันค่ะ จัดโปรจัมโบ้3รสชาติหน่อย10คนได้ไหม รวม3รส180ซองกินได้ครึ่งปี10คน ให้พันถ้วนให้10คน
เลิศ
อ่ะบีขึ้นมาเลย3ห่อใหญ่แบบนี้
สาวไทยใจงาม
10คนพันถ้วน เอาไปเลย180ซอง พี่ใส่สต็อกไว้10ละขึ้นมาได้เลย พันถ้วนค่ะ10คน
โอ้ย ได้840
หรอ
ใช่ค่ะ
คูปอง 19% หรอ
ปังมากทุกคน
แม่หนีไม่ได้อ่ะเอาแม่ถือเยอะจัง
16% ให้พี่บีปิดแล้ว เยอะไหมคะ ดูจะช่วยเหรอ ขอบคุณค่ะ ได้ส้ม ได้สตรอเบอรี่และได้
นี่จะช่วย
อาหารให้พี่ๆดู
ไหม
นี่ค่ะ เอาไปเลย180ซอง
แม่นี้อะไรอ่ะ
กินได้ครึ่งปี
พี่
ค่ะ
วี
ค่ะ
เอาที่ปัดคิ้ว
นี่ไงค่ะ
เอาเก็บ
ปัดคิ้วน้องเหรอคะ
ไม่ใช่ปัดแล้ว ปัดแล้ว
เก็บเหรอคะ
กดหรือยังคะ คนที่จะรับเมื่อกี้
เก็บไปนี่
อ่ะน้องเอาไปเก็บค่ะ
สื่อไปให้เร็วสื่อไปเลยจ้าหม้อใหญ่
แม่อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนลูก เปิดดูสิคะ
เปิดไม่ได้อ่ะแม่ มันแข็ง
ไหนอะ ยืนยันครบหรือยังแค่10 คน
แม่ มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เหลือ 3บ้าน เธอ ไอ้3ห่อใหญ่เหลือ3บ้าน
มันเปิดไม่ได้
แต่ละตัวต่างกันยังไงคะ
มันดำ ต่างที่รสชาติเลยค่ะ เราเป็นวิตามินเหมือนกัน
สั่งละจ้า
3บ้านนะ 3ห่อใหญ่เหลือ3บ้าน พี่ๆ ใครงบน้อยซื้อส้มห่อเล็กไปจ้า
7 ขวบทานได้ไหมคะ
7ขวบ ทานได้นะคะ ถ้าน้องเริ่มมีภูมิคุ้มกันต่ำ
แม่คะอันนี้อะไรอ่ะ
ปัดลูกปัดหน้าปัดแก้ม
ขอโปร2ห่อ
ตอนนี้ส้มนะคะ 30ซอง 195
แม่คะ
รีบจิ้มก่อนคูปองหมด
นี่ไง
เอาโปรเท่านี้ไปก่อนนะ โปรอื่นพี่ไม่ขึ้นแล้วนะ แค่นี้ก็ถูกมากแล้ว
เดี๋ยวจะ
น้ำหอมมาสิ้นเดือนค่ะ กลิ่นลิลลี่ก็มา
เอ๊ะ
น้ำหอมมาสิ้นเดือนนะจ๊ะ กลิ่นลิลลี่ด้วย ส้มเจนจัมโบ้3รสตะกร้าที่2เหลืออีก2 บ้านนะ
โทษนะคะพี่เปิดให้
ไหน
วิตามินกินคู่กับไฟเบอร์ได้ไหมคะ
วิตามินกินคู่ไฟเบอร์
น้องอันนี้มันเป็นกาวอ่ะ
อะไร
กินแยกกันดีกว่า
เป็นกาวค่ะ
นี่ค่ะ
จริงๆวิตามินน่ะกินส้มอ่ะมันก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะ
อันนี้เก็บเนาะ
แต่มันไม่ใช่ไฟเบอร์
อันนี้เป็นกาว
ป้าแนนดูแลลิลลี่ค่ะ
อะไรคะ
น้าบอลก็ต้องอยู่กับลิลลี่ค่ะน้าบอลจะอยู่กับเจนนี่ไม่ได้จ้า
อะไรคะ
ค่ะ
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิด
น้องให้พี่เมย์ทำผมด้วยได้ไหม
ดำดำดูดีดำดำดำดูดีดำดำ
เรายังไม่เสร็จเลย
กำลังหัดทำคลิปขายส้มเจนคุณเจนนี่เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
ดำ
สู้ๆค่ะ กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากตัวเราเองนะคะ แต่จะดูเจนนี่เป็นแรงบันดาลใจก็ได้
แม่คะไหนแปรงอ่ะ
ลูกสวยเวอร์
นี่แปรงใช่
ก็พูดแบบไม่ขายฝัน
อีเทียอีดำ
แม่สวยมากเลยค่ะท้องนี้ ไม่ได้ไปร้องเพลงแล้วหรือคะ
ท้องอยู่จ้า
ดำดำดำดูดีดำดำดำแล้วตลกที่คนไปเป็นว่า กิ๊กพี่ยูเหรอคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่โรงแรมค่ะ
พี่เจนนี่ล่ะ
นี่น้ำเปรี้ยว
ลูกชายผิวดำสิวเยอะ ลองเริ่มทานวิตามินก่อนได้ค่ะ ลองเริ่มทานก่อนได้
ดำดำ
น้ำนี่ไม่ใช่น้ำที่เราใช้ใช่ไหม
เลย ขอส้ม30ซองอีก10ห่อ
ได้ลากกระจกสองอันเลย
ได้ค่ะ อีก10 ห่อเท่านั้น
อ่ะ แม่ไปแม่เก็บ
มดที่หนีบไม่มีนะคะ
ทำไมไม่เอามาวะ เหมือนพี่จะบอกให้เอาป้าตาบอดเหรอ
จริงเหรอเธอเสียอะไร ไม่
ผ้าขนหนูขาวมากค่ะ
จ้า ว้าย เพลงนี้ไม่รู้วันไหนช่องเขาจริงแหละ
แล้วตัวเองหันมาทางเขาทำไม
ตัวเองอะเดินผ่านเขา
กระเป๋าผ้าอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ใช่
ยูจินน่ารักมาก
ดาว
กดได้195 บาท
ไม่ใช่คลิกกดนะ
ค่ะ เอาทิชชู่เปียกให้หน่อยค่ะ ตอนอยู่ยรสเห็นหุ่นพี่ยิวบ่อยมาก จ้า แล้วไงอ่ะ จริงเหรอ
รักผลงานไหมคะ
มันก็ไม่ออก
เกิดได้
อันนี้มันก็ไม่ออก
อ๋อแม่เช็ดให้ลูก มันสีดำใช่ไหม
แม่อย่าชิดตาสิ
นี่ไม่ค่ะ เช็ดโอเค
แม่
เอาแค่ตรงนี้นะ ออกอะไร
จัดโปรครีมรักเร้ได้ไหมคะ
แป๊บนึงค่ะ ไหนดูสิลูก อีกนิดนึง
ไม่เอา
หนึ่งซองอ่ะ
สีดำอีก
พี่มันชงมันใส่น้ำ 120
เห็นไหมสีดำนิดเดียวหันหน้ามา
ไม่เอา
โอเค หมดแล้วหมดแล้ว อะไรนะ
600 ml ใส่สองซองได้ไหม
600 ml
ปกติมัน 120
100 ml เอง100ถึง120เอง
ใช่ ต้องใส่สามซองอ่ะพี่
โอ้ยไม่ได้มันเยอะไป
เอ้า
กินวันละซองพอ
แต่มันขับออกหมดอ่ะ ถ้ามันเกิน
ซองสองซองพอค่ะ
แม่
600 ml นี่ต้อง5ซองเลยนะพี่ จ้าลูก แพ้ปลากินได้ค่ะ
แพ้ปลาทะเล
เราไม่ใช่คอลลาเจนจ้ะ เคยโดนบอลลอยใส่หน้าด้วยค่ะ อ้าว ตัวเองไปเตะบอลลอยใส่หน้าใครอะ ป้าก็บอกว่าอยู่ยรสพี่อยู่เตะบอลลอยใส่หน้า
อะไรนะ
ที่ยรสเขาบอกเห็นหุ่นตัวเองบ่อยมากแล้วก็โดนเตะบอลลอยใส่หน้าด้วย
ใช่
แม่ค่ะยูเสร็จแล้ว
ตั้งใจเหรอ โอเคเดี๋ยวทำผมนะ
แม่ค่ะยูจะไปเลย
ให้นมลูกทานได้ไหมคะ
พ่อจะเสร็จแล้วค่ะ
แม่ยูจะไปเลย
แล้วไม่รอพ่อเหรอ
ไม่เอา
เอ้า แล้วหนูไม่รอพ่อ
อันนั้นคือขิงนะแบบว่าเอ้ยฉันเห็นมาก่อนแล้ว
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าจะไปไหน
ขิงคนในไลฟ์นะ
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าจะไปไหนล่ะ
ไปกินข้าวไงแก
ป๊าป๊าก็ไป
ไปหาป้าโยไงป้าโยเป็นเจ้าสาววันแรก
ไหนก็ไปกินข้าว
ไปเซ็นทรัลเหมือนกัน
เอ้าป๊าป๊าไปเหรอ
ไปจี
อ๋อ ทีหลังป๊าป๊าไม่นานนะ
ใช่บอกกับปารีบแต่งตัว
ป๊าป๊ารีบ
รีบอะไรอ่ะ
ให้นมลูกทานได้ไหมคะ
รีบก็คือ ป๊าป๊ารีบแต่งตัว
3 เดือนขึ้นไปทานได้ค่ะ
รีบอะไรอ่ะ
รีบแต่งตัวไง
โอเคอ่ะ
ถามได้เนาะ ใช่ไหมลูก
ไม่มีค่ะ ถ้าป๊าป๊าเด็กๆว่า
ดำดำดำดูดิดำ
ว่ายเลอะหมดเลย
พี่ว่าพี่เมย์มาทำผมได้ไหม
ไม่ได้
แล้วจะไปทรงผมแบบนี้เหรอ
ฮะ
ใครจะไปขับมัดแตงกับป๊าป๊า
มันยังไม่ไป ขับตามนั้น
อ๋อคันดำนั้น
อะไรนะ ขับคันดำนั้น
อันผ่าใช่ไหมลูก
อันผ่านนะแม่
แล้วหนูไม่นั่งรถมาแตงพ่อเหรอ
ไม่